ธนูกุมารรู้เลยว่าสามเณรวิเศษเนี่ยติดหนึ่งในดวงใจและอย่างที่เรารู้ว่าที่ติด top top อะราคาบูชาสูงนี้พอราคาสูงเนี่ยมีของเก๊ไหม
คือต้องตอบอย่างนี้ครับ เมื่อ demand กับ supply เนี่ยมันไม่ตรงกัน มีอุปสงค์อุปทาน มีการต้องการ แล้วก็ของมีจำนวนน้อย มีจำนวนจำกัดเนี่ย สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น ต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มี ตั้งแต่ยุคที่ผมเก็บนะ น่าจะปีประมาณสักไล่ขึ้นมาเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า ถึงมา หกสิบ เนี่ย ไม่มีครับ ยังไม่มีนะครับ จะมีแค่ตัวสำคัญสำคัญหน่อย เป็นกุมารทองนะครับ เป็นกุมารทองขนาดบูชาที่ข้างบนเป็นตะปูเนี่ยนะครับ นั่นน่ะ อันนั้นเริ่มมีแต่ไม่เหมือนนะครับ ส่วนเครื่องรางของขลังเนี่ย คือวัวธนูเนี่ย เมื่อก่อนก็ไม่มี มันยังพอมีอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ดังมาก หมายถึงว่ามันหายไปครั้งหนึ่งแล้ว ค่อยกลับมาพวกเซียนเก็บกัน แล้วก็พูดกันปากต่อปากก็เลยเก็บ วัวสมัยก่อน มันอาจจะออกโรงงานใกล้ๆเคียงกันเหมือนกับกุมารทองของหลวงพ่อกวย หลวงปู่แหวน หลวงครูบาดวงดี มันจะใช้ออกจากโรงงานเดียวกัน ในปีเดียวกันซีรีส์เดียวกันอาจจะเหมือนเพียงแต่นิดๆหน่อยๆรายละเอียด detail วัวก็เหมือนกัน มีวัวแบบเดียวกันเลยของของสามเณรเนี่ยทำน่าจะสร้างมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้วัวของสามเณรเนี่ยไปถอดแบบนะครับ ออกมาแต่ผมก็ไม่ มันก็เหมือนนะ แต่ว่ามันก็ถ้ามาเทียบกันถ้าคนคนรู้ก็ไม่เหมือนทีเดียว ตัวมันจะเล็กกว่า แล้วมันจะผอมกว่า วิธีการดูวัววัวสามเณรเนี่ยกำยำล่ำสันเหมือนมีชีวิตนะครับ ที่ผมจะดูอย่างแรกเลย ถ้าคนเคยเห็นจำแม่นๆเนี่ย เราเห็นปั๊บเรารู้ทันทีเลยแท้ไม่แท้ เราดูอย่างแรกองค์รวมก่อน ตัวล่ำสันนะครับ ตำหนิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขานะครับ ยันที่แปะด้านข้างของวัว รอยจานมันต้องมีเอกลักษณ์ณฟ้าผ่าที่เขาว่ากันนะครับ ถ้าเราเห็นบ่อยๆ เราจะจำได้เลยนะครับ พลิกมานะครับ ใต้ท้องเนี่ย เรียกกันง่ายๆอ่ะหำของวัวเนี่ย มันจะมีรู รูนะต้องคมและลึกนะครับ ถ้าไม่คมลึกตื้นๆ จบเลยถอดมา ที่ผมจะดูประจำเลยง่ายๆ ลมดำยุคนั้นเป็นลมดำที่ลมดำเดียวกับลมดำปืน เหรียญเหมือนกัน เหรียญยุคนั้นน่ะ สมัยเดียวกันมันจะเหมือนกัน มันจะออกมาเป็นแผ่นๆหนาๆ ถ้ามันบางเงาๆเรียบร้อยเสร็จนะครับ แต่สมัยนี้ ไว้ใจไม่ได้แล้วครับมันมันทำได้วิวัฒนาการมันดีแม้กระทั่งกล่อง อย่าว่าแต่ ทำวัวก๊อปปี้ออกมาเลย เลียนแบบออกมาไม่พอเลียนแบบรอยจานอีกแต่ถ้าคนเห็น น้ำหนักมือของอาจารย์เนรเราจะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ห่างยังห่างเยอะอยู่นะครับแต่ถ้าคนไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้ดู อาจจะเจอได้อาจจะโดนได้เพราะมันเหมือนมาก มันนิดเดียวเท่านั้นเองทำให้ทำให้การพิจารณามันค่อนข้างยากถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองไปดูครับคนที่เก็บนะครับที่เขา ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ดูง่ายๆไปสังเกตดูในกลุ่มก็ได้ในกลุ่มอาจารย์เนนะครับเขาจะเขาจะลงไว้ถ้ามันไม่แท้ก็จะยากหน่อย ส่วน ที่ทำออกมาตอนนี้ที่เห็นมากุมารทอง องค์เล็ก มีงานก๊อปปี้ออกมาแล้วเลียนแบบแต่สิ่งที่ผมจะบอกเป็นภูมิคุ้มกันก็คือว่าการพิจารณา กุมารทองอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยวิธีพิจารณาดูง่ายๆนะครับสำหรับผมนะ หนึ่ง คุณต้องดูพิมพ์ที่มันคมๆในตาต้องคมๆนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใบหน้าต่างๆข้างหลังเนี่ยวัดป่าสักเนี่ยต้องคม ถ้าเบอร์ให้วางไว้ก่อน นะครับแต่ มันก็ยังยากอยู่ดีต้องอาศัยความพิจารณาบ่อยๆต้องดูของแท้ให้เป็นมันจะมันจะบอกเองแต่ว่ามันแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับแล้วคุณก็ต้องจดจำเนื้อหาให้ได้ด้วยเพราะมันมีหลายสีหลายวรรณะด้วยนะครับ ที่มันมีแจกกรรมการที่มันมีบางที่เขาไปใส่ในสีผึ้งก็มีแต่เราต้องจำเนื้อหาให้ได้แล้วก็อย่างที่ว่านะครับเราก็ต้องดูว่า พิมพ์มันสำคัญมากต้องเลือกที่คมๆไว้ก่อนแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจก็ ก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญให้เขาบอกว่ามันเป็นยังไงหรือว่าคุณอาจจะซื้อกับคนที่ เขามีมาตรฐานมีความรับผิดชอบก็เป็นแล้วแต่ที่คุณตกลงกับเขาเลยนะครับเดี๋ยวนี้มันมีหลายช่องทางที่คุณจะซื้อได้แต่ ถ้ามันถูกเกินไปหรือว่ามันรู้สึกไม่ดีหรือว่าไม่มีใครรับประกันก็ก็ผมแนะนำว่าให้ซื้อของที่มันสวยๆและราคาสูงดีกว่าเพื่อความสบายใจนะครับ
แล้วเครื่องรางอื่นๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากถ้าเป็นตะกรุดอ่ะผมบอกได้เลยว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเก๊ครับเพราะหนึ่ง เก๊ทำยาก กว่าจะเหมือนได้สองทองแดงก็ไม่เหมือนละ ใช่ไหมครับสามมันยังไม่ได้แพงมากที่คุ้มค่าจนกว่าคนจะทำ นะอย่างเก่งก็แก้ใกล้เคียงเอามาเอามายัดให้เหมือนมีใกล้เคียงสามเณรมีแต่ก็ยังไม่ใช่เพราะเราก็ดูจากขอละมานรอยถักเชือกต่างๆก็ทำให้เราพิจารณาได้แบบโดยง่ายตะกรุดนี่ง่ายมาก นะครับเพราะว่ามันยังราคาไม่เยอะครับยังไม่สูงมันก็เลย ไม่มีใครทำเก๊ออกมาเพราะมันไม่คุ้ม
อืม
นอกจากจะเป็นระบบโรงงานหมายถึงว่า เหมือนวัวธนูอย่างเงี้ยเหมือนกุมารทองเนี่ยต้นทุนมันคุ้มค่าเขาก็เลยทำเก๊ออกมาแต่เพราะฉะนั้นก็ทำออกมาก็ยังยังห่างอยู่